นะครับให้โรงเรียน คือคือทางทางปกครองเนี่ยทางสาธารณสุขจัดกำลังอสมจุดนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ตำรวจเป็นคน ไปดึงกำลังจาก
นำเรียนว่าตอนนี้ถ้าทำให้ใส่สีแดงในพื้นที่นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งอยู่เนาะ มันก็แค่ว่าดูลายเส้นเฉยๆนะครับ ใช้เจ้าที่สาธารณสุขบอกตามตรงว่าเราก็ใส่บ้างอย่างท่านว่าเนี่ยนะครับ ซึ่งซึ่งผมก็คิดว่าถ้าใช้ตำรวจเขาเขาก็เกรง
ก็อสมนะครับ แล้วมีกำลังของคอรนบางส่วน
คงไม่ละคือเดี๋ยวถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าถ้ากังวล
เขาเขาไม่เข้าใจอย่างนั้นเนี่ยนะ ศบคเนี่ยในการในการจัดกำลังเนี่ย
เออ เออ ให้ทางอำเภอนะก็แล้วกันนะแล้วก็ตำรวจแล้วก็ขนส่ง นะดึงสภาพกำลังออกมาเพราะว่ามันมัน มันหมดแล้ว
ท่านครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีก็ได้มอบ อาคารศูนย์ฝึกอบรม ความลำบากของผู้ป่วย นะครับแล้วขอนแก่นเรานั้นณขณะ
ลงทุกอำเภอด้วยซ้ำไป ทุกอำเภอนั้น องค์กรปกครอง
เตียง ของโรงพยาบาล นะครับของพวกเรา
หลายปี ก็ทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำ
ประกาศยัง
เข้าไปดูเว็บ
นั่นแหละ
ประการต่อไปก็ได้มีการเห็นชอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนั้นได้จองซื้อนะครับได้จองซื้อวัคซีน โมเดอร์นานะครับจำนวน สามหมื่น โดส ซึ่งคาดว่าจะได้รับการพิจารณาในไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะครับได้อนุมัติให้มีการตั้งโรงพยาบาลสนามในเรือนจำอำเภอพล นะครับเพื่อให้เป็นการรองรับแล้วก็เพื่อที่จะ รองรับ สิ่งต่างๆที่อาจจะ เกิดขึ้นจากการนอกเหนือความคาดหมายของพวกเรานะครับแล้วก็จะได้ขอไปยังกรมราชทัณฑ์นะครับในการที่จะสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ให้มีความพร้อม